บ่มีปูนอยู่ข้างล่าง
บ่บ่บ่มี เป็นดินทรายมันแข็งแล้ว ตอกยาก
ตอกมันสมแห้งใครนะ
กินให้หมดเลยดิ เอ้ยนั่นละ
เออ
แน่นหนาถาวรอยู่เย็นเป็นสุข
เฮงเฮงปังปัง
แม่หน่อยจะไปไหนมันจะตอกลงว่า
ไม่หน่อยตอกลงมั้ย
แม่หน่อยจะตอกลง
ลายลายอยู่เลย
เลยแกสามารถอยู่
เอาน้ำใส่ก่อนไหมครับ
นั่นดิของแม่หน่อยเอาน้ำใส่หน่อย
เอาน้
เอาน้ำเทใส่ลงไปคุนึงเลย
ำอืม
นึกว่ามาพ่อน้องขยับนิดให้น้องมานั่งหน้าหลุม
มานี่มานี่
ยกเบิ่งหนักบ่หนัก ไม่ลอยตอกทั้งผู้ขาบ่
ลอยแขนยอมได้สิบสองอัน
ก็ น้องท่องนะโมสามจบ
สวัสดีครับ เลิกงามยามดี อันนี้เขาเรียกพิธีอะไรครับ
วางสะลงไม้มงคล
ลงไม้มงคล
ใช่ลงไม้มงคลก้นหลุมพระศาลภูมิแล้วก็ตายาเจ้าที่อ่ะตอนนี้น้องท่องว่า อิติปิโสภควา ได้ยามพระศรี ญาตรายามดี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะอ้าวแต่นี่น้องวางวางเหมือนอย่างนั้นเลยเนี่ยวางเหมือนที่เขาวางตำแหน่งนั้นเลย
เอาตัวแรกมาตัวหน้าเลยลูกจ้า อะไร แก้ว
เจริญรุ่งเรือง
ได้ไหม
ให้ชิดกันเลยลูกให้ชิดกันเลย ให้เรียงเป็นแผงเลย เออ
รากฐานมั่นคง
ทีนี้น้องเอาโน่น
มั่งมีสีสุข
ถุง ถุงมงคลลูกถุงมงคลในนั้นแหละ ไม่ต้องแกะแล้ว วางวางเอายันขึ้นท่องว่า อิติปิโสภควา นะลือชานิมิตตัง อิติปิโสภควา นะลือชานิมิตตัง อิติปิโสภควา นะลือชานิมิตตัง วางบนอิฐเงินอิฐทองลูก อ้าวทีนี้ ไปฝั่งอ่ะไม่น้อยมั่งไปไปตอกอ่ะให้ให้อุ้งอิงประเดิมตอก
ไม่หน่อยตอกง่ายไม่หน่อยตอกก่อน
เออปึ๊บ เออ
โอ้ยหากินง่ายโพดเออ โอ้ย
อันนั้นอันนี้จนแขนลอยเนาะ
โอ้ย
ไม่ใส่น้ำเลย
โอ้ยมาร้องพลังใครครับจะนอนเนาะ
เออ
จะมาใส่กระจุกห้อง
โอ้สองพลัง two in one น่ะ
เลิกงามยามดี ครับ
อันนี้ระวังมุม
ต่อง่ายเนาะ
โอ้ยเอาลงถึงภาคหลาย
มานำ
ไม่เอาหรอก
มานำ
เดี๋ยว เดี๋ยว อันนั้นสองพลังเนาะอันนี้พลังเดียว <laughs>
อ๋อตัวนั้นมันมานำไว้นะ
โดโดโด
อยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุข
เดี๋ยวตก
ไม่เถิงหัวกันกันนี่คือสองแม่ลูก
มันกันไปไงมันแป๊บ เจ็ดเจ็ดหนึ่งแป๊บ
ลอยแขนแล้ว
เดี๋ยวไปแล้ว
นะน้องแบมือแบมือแบมือ ได้ยามพระศรีไออิติปิโสภควา
ใส่โฆษณาตัวเดียว
ได้ยามพระศรี ยาตรายามดี
ซ้ำไรสุดเลยดิ
สวัสดีลาโภ
ขีด
นะโมพุทธายะ ลงเลย วางตามตำแหน่งเหมือนเดิม น้องท่อง อิติปิโสภควา นาลือชานิมิตตัง อิติปิโสภควา นาลือชานิมิตตัง อิติปิโสภควา นาลือชานิมิตตัง วางบนเงินทอง เอาต่อไป พ่อพ่อพ่อ เอามือ
ฤกษ์งามยามดี มั่งมีสีสุข สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะครับที่ขาดก็ได้ เอฟ ซี พลังเงียบทุกๆท่าน นะครับนะ นะพูดสำหรับผู้ใดที่ฝาก ผู้ใดที่เข้ามารับชมนะครับเนาะบ่าวฟังล่ำกับฝาก กดติดตาม นะหรือถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์นำ นะครับเนาะ นะครับนะมื้อนี้นะวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่าเมื่อคืนนะครับเนาะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำ <coughs> การแสดงอยู่ สุรินทร์ นะครับอยู่สุรินทร์ อีหลาก็ได้อยู่จนว่าสอดแจ้งจนเตยล่าจนสอดแจ้งนะครับเนาะ แล้วก็เดินทางกลับมานะครับพักผ่อนที่บ้าน นะครับอยู่ที่หนองคูศรีสะเกษ คืนนี้นะครับสำหรับคืนนี้ มีคิวการแสดงอยู่ที่ <coughs> ทุ่งกุลา ร้อยเอ็ดนะครับ นะครับจากคลิปนะ มื้อนี้นะครับเนาะฤกษ์งามยามดี นะครับพระอาจารย์อยู่วัดหนองคู นะครับเนาะได้นะครับเนาะมาพาครอบครัว น้องอุ๋งอิ๋งนะพ่อเอกแม่หน่อย นะครับทำพิธีนะครับเนาะ นะเขาเอ่นว่าพิธี อ่าตอกหลัก วางไม้มงคล นะจะตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่นะครับเนาะ <coughs> พระภูมิ ศาลพระภูมิเจ้าที่นั่นแหละครับเนาะ นะ เป็นเวลาฤกษ์งามยามดีนะครับพระอาจารย์ปริยพาเฮ็ดนะครับนะ โดยนะครับเนาะบ้าน น้องอิงนะครับมี กำหนดการที่จะขึ้นบ้านใหม่ในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นะก่อนหน้าที่จะขึ้นบ้านใหม่นะครับเนาะก็เลยต้องเตรียมบ้านให้พร้อม นะครับนะหลังจากที่ตัวบ้านแทบจะสมบูรณ์แล้วนะครับนะก็ได้ อ่า สิตั้งศาลพระภูมินะครับเนาะอยู่ที่หน้าบ้าน นะครับ นะ พระอาจารย์นะก็เลยนะมาพาเฮ็ดพิธีนะครับเนาะ ฝังไม้มงคลก่อนนะครับเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ในการ ที่สิตั้งพระภูมิเจ้าที่ นะครับเนาะนะในนามของ ผู้บ่าวฟังลำนะครับ ก็ขอให้บ้านหลังนี้นะ เป็นบ้านที่อยู่ดีมีสุข <coughs> เฮงๆนะครับเนาะ เงินทองไหลมาเทมานะครับ อยู่ไปก็มีแต่ความสุขสบาย แล้วก็นะครับเนาะ ผู้ใดสนใจคลิปเต็มนะครับ สามารถไปดูได้นะครับเนาะที่ช่อง พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับหรือ ช่องของเสียนนท์นะครับเซียวบอสโจลำเพลิน Official คือกัน นะครับเพราะว่าพ่อนนท์ <coughs> พ่อนนท์แม่บีก็อยู่น้ำ พ่ออาชิตะก็อยู่ด้วยนะครับเนาะก็ ซอยกันเฮ็ดพิธี นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะฝากไว้ส่ำนี้นะครับมีเรื่องดีๆมาสู่ฟังส่ำนี้ ขอบคุณสำหรับทุกๆการรับชม นะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ